大家好，我是Dear老师，今天带你们坐上校车前往上海外国语大学松江校区。听说呀，这个校区面积很大，环境也很好，里面有很多西式风格的建筑，我们一起去看看吧。因为这个校区离虹口校区比较远，整个路程需要差不多一个半小时的时间，所以从虹口到这里上课的还是挺辛苦的，来回坐车至少需要三个小时。既然我们要坐这么长时间的车，为了不浪费时间，不妨我们来看一会儿书吧。这是我听讲座写下来的笔记。现在我给大家科普一下上海外国语大学是有什么样的来历，供你们参考。有兴趣的也可以来这里读书，或者来进修语言也可以哦。上海外国语大学创建于一九四九年十二月，是中华人民共和国成立后兴办的第一所高等外语学府，是新中国外语教育的发祥地之一。
ชอบที่นี่มากเลย I love มันใหญ่ แล้วมันก็มีบ่อน้ำ แล้วมันก็มีตึกสวยๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนขี่ถนนหน้ามอ ที่เป็นเขต Songjiang นะคะ แล้วมันจะเห็นตึก ตึกตรงนี้เป็น ตึก signature ของที่นี่เลย ข้างในเป็นห้องสมุดใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดู พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
是教育部直属，并与上海市共建进入国家二一一工程和双一流建设的全国重点大学。一九八五年，经教育部批准，学校英文校名确定为上海 International Studies University，缩写为 S I S U，可以简称说 S I S U。一九九四年正式更名为上海外国语大学。
โอ้ถ้าได้เรียนวิทยาเขตนี้ต้องมีความสุขมากแน่ๆ เสียดายเราได้มาตรงนี้แค่สัปดาห์ละครั้ง เพราะว่าคณะเดียมันอยู่ที่หงโค
เนื่องจากในมอพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ในมอก็จะมีจักรยานหลายคันเลยนะคะ ให้เราได้ใช้ ใช้ Alipay สแกนก็ใช้ได้เลย ตรงนี้สังเกตว่าจะคล้ายๆมัสยิดนะคะ เนื่องจากเป็นวิทยาลัยภาษาตะวันออกกลาง ตรงนี้ก็จะดูมีความเป็นญี่ปุ่นนะ มีต้นไผ่ต่างๆ เพราะว่าเป็นวิทยาลัยเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น ใส่ใจรายละเอียดดีเนาะ ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เป็นสนามบาส ซึ่งก็มีหนุ่มสองคนกำลังเล่นบาสอยู่ ตรงนี้ก็เป็นสนามกีฬา ตรงนี้เป็นโรงอาหารมีสามชั้น
ไปที่ไหนก็จะได้เห็นสโลแกนของช่างไวเขานะ Interpret the world, translate the future.
และตรงนี้นะคะก็คือชื่อย่อของมหาวิทยาลัยเรานะคะ เรียกสั้นๆแบบน่ารักน่ารักว่า SISU คนที่เรียนที่นี่นะก็จะเรียกว่าซีซูเออร์นะคะ ตึกข้างหลังเป็นรูปหน้ายิ้มด้วยนะ
มุมไกล มุมโคตรไกล เต้งเต้ง
ตรงนี้ก็มีป้ายที่เขียนปีที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ก็คือ หนึ่งเก้าสี่เก้า พร้อมกับตอนที่เปิดประเทศจีนเลย เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยนี้นะคะ ก็อยู่ชินจงกัวถงหลิง
เซี่ยงไฮ้เหมือนจะไม่ไม่มีหิมะนะคะ แต่ว่าแบบหน้าหนาวมันก็น่าจะสวยอะโอเค เราก็วนครบหนึ่งรอบแล้วนะ ไม่ได้แบบว่าเหนื่อยอะไรขนาดนั้น ถ้าเทียบกับความใหญ่เปต้าก็ยังใหญ่กว่าอยู่ดี I love อะเออโอ้ยอยากจะมาทุกอาทิตย์ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ห้องสมุดกัน อ่า เราจะเอารถไปเก็บเล่วิธีเก็บรถนะ ปุ๊บ สัวไปเลยจ้ะ การจะมาจากหงโขชีนะคะ แล้วก็มาที่ซงเจียงชีอันนี้ก็จริงๆมีได้สองทาง ทางแรกก็คือก็นั่งเซี่ยวเชอมา แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือนั่งตี้เถี่ยมาเอง ถ้านั่งตี้เถี่ยมาเองเห็นบอกว่าต้องนั่งทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานี ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็คลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนก็ไปดูบรรยากาศในห้องสมุดกันให้สบายใจ ตื่นเต้นมากวันนี้ก็จะดูดีดาหน่อยนะคะ คลิปในวันนี้ ก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ใครมีคำถามอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็บอกได้ เดี๋ยวจะรีบทำให้ บ๊ายบาย สวัสดีเจียน
และนี่ก็คือความสูงของอาคารห้องสมุดนะคะ ยิ่งใหญ่มาก เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เห็น element ของที่มันสื่อให้เห็นถึงความเป็นมอภาษา ดูสิ มีคำว่าหนังสือด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมให้เราได้มานั่งอ่านหนังสือหรือว่ารอนัดเจอเพื่อนก็ได้นะคะ เข้าห้องสมุดเนี่ยเราก็ใช้แค่บัตรนักศึกษาติดเข้าไป ข้างในก็มีทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกัน ดูสิ ยิ่งใหญ่อลังการ ถ้าอ่านหนังสือในนี้ก็น่าจะมีความสุขเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นโซนของหนังสือจัดแสดง แล้วก็จะมีพวกคำพูดที่แบบเป็น inspiration ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ชอบมากเลยนะ เป็นคำพูดของพระยาศรีสุนทรโวหารนะคะ ที่พูดไว้ว่าอันความรู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดคงเกิดผล เวลาเรามาอ่านแล้วก็มาเจออะไรแบบนี้ก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาทันทีเลยเนาะ แล้วก็ข้างในนะคะ เป็นโซนของจื้อสีชื่อเอาไว้ให้มาอ่านหนังสือแบบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ แบ่งเป็นห้องๆแบบนี้น่ารักดี